ละคร สวัสดีค่ะ ถ่ายละครค่ะ เป็นละครสั้นนะคะ สะท้อนสังคมค่ะ สวัสดี300 200ผู้ชมนะคะ วันนี้เลไล ถ่ายละครนะคะ เป็นละครสั้นค่ะ ฝากด้วยละกันนะคะ เป็นละครสั้น จากค่าย V6 Music นะคะ ตอนนี้เรากำลังถ่ายทำอันนี้ซีนสุดท้ายนะคะ ฝากติดตามด้วยละกันนะคะ เพจชื่อเพจละครสั้นนะคะ ร้อนมากค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สมจริงมากนะคะ ปอเต็กตึงด้วย ทีมงานค่ะ อันนี้เสร็จกันไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้เป็นซีนสุดท้ายนะคะ สวัสดี500ผู้ชมค่ะ นี่คือซีนสุดท้ายนะคะ อันนี้ ชื่อเรื่องว่า อะไรนะคะ หนูลืมความ อะไรแม่แม่สักอย่างหนึ่งอะ อะไรแม่แม่สักอย่างหนึ่งอะค่ะ มันเป็นละครสะท้อนสังคมอะค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับพวกเรา V6 Music นะคะ ฝากติดตามเพจ V6 Music ด้วย แล้วก็ TikTok V6 ด้วยนะคะ ก็จะมีผลงานดีๆ มีกิจกรรมดีๆนะคะ ทั้งคอนเสิร์ต แล้วก็ทั้งละครสั้นสะท้อนสังคมนะคะ ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยละกันนะคะ เพจละครสั้นเดี๋ยวเลไลไปปักหมุดปักลิงก์เอาไว้ให้ทางเพจแล้วก็ทาง Facebook นะคะ ชื่อเพจว่าละครสั้น
ครบรถอะไรแล้วจำไม่ได้
ครบรสค่ะ
ชื่อยาวมาก
ละครเรื่องนี้ชื่อว่า
แม่มีแต่ให้
แม่มีแต่ให้ค่ะ เรื่องนี้เลไลเล่นด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือ อะไรเนี่ย ผู้ให้ สักอย่างหนึ่งเป็นแบบละครสะท้อนสังคมนะคะ ตอนนี้อยู่กลางแดดกันค่ะ ร้อนมากนะคะ อันนี้คิวเลไลไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาพอดีก็ขอไลฟ์สดแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ ให้ได้เห็นบรรยากาศกันนะคะว่าเราทำงานกันยังไงนะคะ ใช่ อันนี้คำว่าแม่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งรอสักครู่หนึ่งอีกเรื่องหนึ่งน่าจะถ่ายวันนี้ไม่ทันแล้วอะค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เรากำลังถ่ายกันร้อนมากเลย ตอนนี้เป็นฉากที่แม่โดนรถชนนะคะ แล้วก็ลูก เข้าวิ่งเข้าไปตามหาแม่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากเลย เลไลเล่นเป็นแม่หรือเปล่า เลไลเล่นเป็นยายค่ะ <laughs> ร้อนมาก ร้อนเลไลไปเปลี่ยนชุดมาแล้วเนี่ย ตอนแรกเลไลวันนี้รับบทเป็นสาวออฟฟิศค่ะ สาวออฟฟิศผ่านไปแล้ว ตอนนี้เป็นฉากของ แม่ กับตัวละครที่ จะเกี่ยวกับการสะท้อนสังคมนะคะ เหมือนแบบทำนองว่า ไม่อยากให้ใครรู้ว่าแม่ตัวเองจน ไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองเป็นเด็กบ้านนอกอะไรประมาณนี้นะคะ
เผาทิ้งไหมคันนั้นอ่ะ
อายคนอื่นที่แม่ตัวเองไม่รวยอะไรอย่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะร้อนมากตอนนี้ สวัสดี500กว่าผู้ชมด้วยแล้วกันนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เพจละครสั้นครบรถนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ V6 Music ด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์นะคะ มีทั้งคอนเสิร์ตนะคะ กลุ่มปิดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคอนเสิร์ต live stream นะคะ หรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ต หรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ต หน้าบ้านนะคะ ก็ V6 ทำทุกอย่างนะคะ ก็ ฝากทุกคนด้วยละกันตอนนี้ค่ะ นี่ อันนี้เราหมดฉากซีนของเรานะคะ แล้วก็มานั่ง
ไลฟ์สดเหรอพี่
ใช่
จริงไหม
เชง นิดนึง เขาให้โลบเขาให้โลบ
เขาเรียกว่า
ขอโทษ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 ครับโทษครับ
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เรามาสัมภาษณ์บอส
อันนี้เราก็ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอันนี้เป็นสตูดิโอนะคะ เป็นห้องอัดนะคะนี่ค่ะของ V6 นะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยละกันนะคะโรเทสอันนี้นักร้องชายของเราที่หล่อที่สุดใน V6 นะคะ
โลโลโล
เป็นนักร้องที่ไร้สาระที่สุดแล้วสำหรับสองคนนี้พอแล้วมันจะสูงไปไหน
ไปแล้วนั่งพักนั่งพักพี่ วิ่งเขินแล้วได้อยู่ในไลฟ์ด้วย
ตอนนี้เขากำลังถ่ายกันเลยแหละไม่กล้าเดินออกไปเขาต้องใช้ฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ากล้องหลายตัวมากนะคะพอกล้องหลายตัวแล้วอะถ้าเราแบบไปอยู่มุมหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเข้าไปติดกล้องเขานะคะ ขอบคุณทุกคนละกันนะคะฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับ V6 Music นะคะก็มีหลากหลายอย่างให้ได้ติดตามกันไม่ว่าจะเป็นละครสั้นนะคะสะท้อนสังคมหรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ตนะคะทั้งเปิดฟรีด้วยแล้วก็ทั้งเป็นคอนเสิร์ตกลุ่มปิด live streaming ด้วยนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยละกันนะคะวันนี้เลไลตื่นมาตั้งแต่ตี 5แล้วนะคะตอนนี้ยังไม่ได้นอนยังไม่ได้พักเลยนะคะก็ขอบคุณทุกคนละกันนะคะก็มาไลฟ์ให้ดูเฉยๆนะคะการทำงานว่าเป็นยังไงกันบ้างเมื่อกี้ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ตื่นเต้นในฉากแม่โดนรถชนนะคะแล้วก็ต้องขึ้นรถปอเต็กตึงไปด้วยกู้ภัยอะค่ะ หวาดเสียวเล่นจริงเจ็บจริงเสียวจริง <laughs> ตื่นเต้นจริงใช้ของจริงค่ะใช้รถจริงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะคะเดี๋ยวคืนนี้เจอกันเมื่อวานนี้เสียดายมากเลยเมื่อวานนี้เป็นไรเมื่อวานนี้คิดว่า เน็ตตัวเองอะไม่ดีโทษเน็ตโทษอะไรทุกอย่างเลยที่ไหนได้ไม่ใช่ค่ะมันเป็นเพราะว่า Facebook มันล่ม IG มันล่มนะคะก็เลย พังกันไปค่ะร้องได้5เพลงนะคะตัดการสื่อสารกันไปทั่วเลยนะคะก็เหงาค่ะบอกเลยว่า3สิ่งในชีวิตที่เลไล ขาดไม่ได้นั่นเลยคือเงิน2นั่นคือความสุขค่ะ3นั่นคือ Facebook Social ค่ะขาดไม่ได้จริงๆค่ะ <laughs> ขาดไม่ได้จริงๆ3สิ่งนี้ค่ะในชีวิตต้องมีค่ะอย่างอื่นไม่มีไม่เป็นไรนะคะ <laughs> เดี๋ยวอย่างอื่นมีอีกแล้วก็คือมี FC นี่แหละเนาะถ้าไม่มี FC ก็ไม่รู้จะคุยกับใครอีกนะ เมื่อคืนนี้จริงๆเดี๋ยววันนี้ค่ะต่อเนื่องละกันเดี๋ยววันนี้เจอกันในไลฟ์สดละกันนะคะเจอกันอีกแน่นอนค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนละกันเดี๋ยวเลยลาไปเตรียมตัวในฉากต่อไปก่อนก็แล้วกันนะคะไปแล้วค่ะ สวัสดีคนกินเจทุกคนด้วยนะคะ ล้างท้องกันยังล้างท้องกันยัง <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีพี่แอดมินแล้วก็สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้เดี๋ยวเลยไลไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ TikTok ด้วยนะคะ มีเดี๋ยวเลยไลไปปักไอ้นี่ให้ไปปัก เพจละครสั้นให้นะคะเดี๋ยวมีแชร์ไปอยู่เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> 5 เพลง 7,000 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะคะไปเลย